ใช้ทั้งไคโตซานใช้ทั้งเวิร์นแพนชนิดซองนะครับแล้วก็ใช้ ปุ๋ยหญิงเกษตรนะครับสามอย่างที่สังเกตเห็นก็คือปีนี้ผมใช้โดรนนะครับใช้โดรนพ่นด้านบนก็มีความรู้สึกว่า พอพ่นไปไม่เท่าไหร่นะครับรู้สึกเขาแตกเขาแตกยอดแล้วก็ใบเขาก็ออกมาเยอะมากนะครับนะถ้าทุกท่านสังเกตดูจากด้านหลังนะครับที่ต้นทุเรียนปีนี้นะครับใบเยอะมากรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ตรงประเด็นมากปีนี้น่าจะได้ผลผลิตน่าจะได้เพิ่มขึ้นแน่ๆนะครับคาดหวังไว้ว่าอย่างนั้น
ครับคุณครูครับผมขออนุญาตเรียกคุณครูจุ๋มนะครับ
นะครับ ครับครับ
ซึ่งครูจุ๋มเนี่ยก็เคยใช้ผลิตภัณฑ์มาตั้งแต่ครั้งคลิปก่อน
ครับ
เราเคยถ่ายมาแล้วครั้งคลิปก่อนก็ว่าสุขใจแล้วถูกไหมครับทุเรียนแปดปีก็ให้ผลผลิตเป็นที่ถูกใจ
ครับ
นะครับตอนนี้ครับตอนที่เราเริ่มใช้นี่เมื่อเดือน
สิงหาคมครับ
สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่นะครับ
ครับผม
ปัจจุบันก็จะไปตุลาแล้ว
ครับ
ก็เท่ากับประมาณสิงหากันยาตุลาประมาณสักสามเดือน
สามเดือนครับ
สามเดือนเนี่ยตอนที่เรา เปลี่ยนแปลงนะครับมาใช้ในฐานะที่เรียกว่าเป็นผู้ทดลอง
ครับ
ตอนนั้นน่ะเราทดลองเนี่ยมันแตกต่างวิธีการในการใช้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างครับเช่นวิธีการละลายของผลิตภัณฑ์นะครับหรือว่าการเห็นคำคำว่าตอบสนองมันตอบสนองในแง่มุมไหนครับเช่นว่า ใบหรืออะไรมันเปลี่ยนแปลงอย่างไรช่วยอธิบายให้พี่น้องได้ฟังด้วยครับ
ครับ ก็ที่สังเกตเห็นก็คือเริ่มต้นจาก เวิร์นแพนนะครับเวิร์นแพนแบบซองนะครับก็จะละลายได้เร็วจากเดิมที่ก็ละลายแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่รุ่นใหม่ชุดใหม่นี้พอเทใส่ผสมกับน้ำละลายเลยเร็วมากนะครับนะแล้วก็ที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือไคโตซานชนิดน้ำนะครับก็มีความรู้สึกสีจะเข้มขึ้นนะครับแสดงว่ามีการพัฒนาขึ้นนะครับแล้วเมื่อใช้แล้วนะครับที่ตอบสนองเร็วมากก็คือพืชเขาจะแตกยอดนะครับนะแตกยอดแตกใบได้ดีมากเลยนะครับผมคงยังใช้เหมือนเดิม นะในรอบเจ็ดวันผมก็พ่นครั้งหนึ่งแต่รับรองได้เลยว่าปฏิกิริยาเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ เขาตอบสนองได้ดีผมจนผมภูมิใจดีใจยืนยันว่าจะยังจะใช้ต่อไปนะครับเพราะทางบริษัทเนี่ยก็ได้มีการได้ข่าวว่ามีการพัฒนานะครับสูตรใหม่นี้ผมว่า พี่น้องควรได้ใช้ครับ
โอ้โหแล้วก็ส่วนของ นั่นเวอร์แพนอะมิโน
ครับ
กับเวอร์แพนไคโตซาน
ค่ะ
ส่วนปุ๋ยอินทรีย์ทางดินชนิดเม็ดนะครับของตราหญิงเกษตรนะ
ค่ะ
มันอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครูจุ๋มได้ใช้หรือยัง
ครับได้ใช้แล้วครับ คือปุ๋ย อินทรีย์หญิงเกษตรเป็นเม็ดนะครับก็มีความรู้สึกว่าแตกต่างจากเดิมตรงที่ละลายเร็วนะครับละลายเร็วพอหว่านปุ๋ยรอบโคนปุ๊บพอให้น้ำไปสักพักหนึ่งก็เริ่มละลาย นะครับจะใช้เวลาน้อยกว่าแบบเก่านะเพราะฉะนั้นพืชเขาก็คงจะได้เอาไปใช้ได้เร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาจึงตอบสนองได้ทันตานะครับ
อ๋อ ก็นี่ถือว่าเป็นเป็นพลังอันหนึ่งเรียกว่า
ครับ
ก้าวเข้าสู่เรื่องใหม่ถูกไหมครับแล้วก็เป็นพลังของเกษตรกรไทยชุดใหม่ที่จะเรียกว่านำเอานวัตกรรมใหม่ๆมาใช้กับสวนเกษตร
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณจุ๋มครับถามอีกต่อเนื่องนะครับว่า แล้วปีนี้ นี่เราเตรียมทำลูกแล้วยังครับ
อ๋อตอนนี้กำลัง กำลังทำใบ
ทำใบอยู่นะครับ
นะครับ แล้วก็กำลังจะเริ่มพ่นสะสมมาเรื่อยๆเตรียมเพื่อที่จะเอาดอก
ครับ
นะครับ
ถ้าเราเห็นอย่างนี้โดยสายตาที่ครูจุ๋มแปดปีประสบการณ์ที่ใช้มาถ้าเราบำรุงดูแลใบขนาดนี้คาดว่าปีนี้ความรู้สึกของเราจะไว้สักต้นละกี่ผลกี่ลูกกันครับ
ผมว่าปีนี้ปีที่แล้วว่าแบกแล้วปีนี้ผมว่าถ้าดูความพร้อมของต้นของใบแล้ว ผมว่าน่าจะแบกได้มากกว่าคราวที่แล้วอีกนะครับ นะก็ ประมาณผมว่า ร้อยลูกขึ้นนะครับ
โอ้โหท่านที่เคารพครับ คำว่าสายแบกตัวจริงเสียงจริงจากคุณครูนะครับที่ท่านได้เออรี่มาแล้วท่านบอกว่านี่คือสวนที่ท่านรักที่ท่านอยากจะมีและท่านทำด้วยหัวใจของท่าน ในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่นะครับสามเกลอเวอร์แพนเนี่ย
ค่ะ
ในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เรารู้สึกว่ามันสะดวกอย่างไรง่ายอย่างไรแล้วก็จะบอกพี่น้องมาร่วมใจกันเพื่อทำให้นักการเกษตรอย่างเราเนี่ยจะมีความสุขกันครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ ก็ ครูจุ๋มนะคะ ก็เป็นตัวอย่างของชาวสวนคนหนึ่งนะคะ ที่ใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์อย่างจริงจัง ใช้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นสูตรเก่าก็ใช้มาสามปีแล้วค่ะ และปีที่แล้วก็ต้องยอมรับว่า
ครับ
ครูได้ทุเรียนเยอะขึ้น
ครับ
ครับ
ค่ะ แล้วก็พอมีนวัตกรรมใหม่ของสามเกลอเราออกมาคือสูตรใหม่นะคะอาจารย์
ครับ
ก็เอามาให้ครูได้ลองใช้ ซึ่งก็การตอบรับก็ดีมาก และที่อย่างที่ครูบอกปีนี้ครูจะแบก นั่นหมายความว่า ปีนี้เราจะได้กำไรมากขึ้น แต่ต้นทุนเราก็ยังถูกอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะครู
ครับครับใช่ครับ
อืม
เนี่ยค่ะกำไรเพิ่ม ลดต้นทุน
ครับ ผลผลิตก็เพิ่มด้วย
ใช่ค่ะอาจารย์
<laughs>
อยากจะให้ชาวสวนทุกท่านนะคะ ตอนนี้ให้การตอบรับชุดคู่หูสามเกลอสูตรใหม่ของเรานะคะ ได้ใช้แล้วก็ได้พัฒนาผลผลิตปีนี้ให้ได้เยอะๆค่ะ
โอ้นี่แหละครับนักการเกษตรทั้งหลายครับนวัตกรรมใหม่สามเกลอเวอร์แพนก็จะตอบโจทย์นะครับใช้ง่ายครับแล้วก็เห็นผลไวนะครับเรียกว่าเห็นทุกอย่างได้อย่างทันใจกำไรเห็นกันงามๆเรียกว่าปังปังปังกันทีเดียวนะครับปีนี้รวยรวยรวยแม้จะสายแบกสายไม่แบกสายปกติธรรมดาใช้แล้วก็จำเป็นละครับต้องมาเป็นสายแบกกันทุกคนเพราะว่าใบงามอย่างนี้รวดเร็วอย่างนี้ที่สำคัญครับความสุขใจของเกษตรกรไทยที่รักเป็นความสุขอย่างนี้ผมจะไปติดตามผลการทำงานของนวัตกรรมสามเกลอเวอร์แพนกับทุกๆสวนที่หันมาใช้นวัตกรรมใหม่นี้ครับวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันกับนวัตกรรมสามเกลอเวอร์แพนใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เวอร์แพนหญิงเกษตร ใช้ง่ายละลายไว เห็นผลทันใจ เย้